อันนี้ผักสลัดน้ำ
ค่ะ แล้วลูกโซ่กำลังจะทำอะไรคะ
ตัดผัก
ตัดผักอะไรคะ
ตัดผักนะตัดผักสลัดน้ำ
แล้วเอาไปทำอะไรทานคะ ไปผัดก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ต้มก็ได้ใช่ไหม และที่โซ่ทำทานบ่อยๆคืออะไรคะ
หมูกระทะ
โอเค แล้วไหนคะ ไหนลองสาธิตให้เพื่อนๆดูสิคะ ต้องตัดยังไงคะลูก ไหนคะ ก็ต้องหาต้นที่เขาจะตัดใช่ไหม โอเค แล้วก็ตัดคนให้โอเคค่ะ ตัดเรื่อยๆเลยค่ะลูก ตัดเรื่อยๆเลยนะคะ เก่งมากๆเลยอ่ะ วันหยุดใช่ไหมคะ ก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานใช่ไหมคะลูกขา เก่งมากเลยค่ะลูกอ่ะ อันไหนคะ ต้นไหนอีกนะ ต้นไหนอีกนะ เก่งมากลูก อ้าว ตัดเลยค่ะ มีเยอะแยะเลยเนาะ เราจะทานหมดไหมเนี่ย
เก็บทีละวัน
อ่ะค่ะ เลยค่ะ เก็บเลยค่ะ เร่งมือหน่อยนะคะ เร่งมือหน่อยนะคะ เร่งมือหน่อยนะคะ
อันนี้ต้องตัดไหมเนี่ย
ตัดหมดเลยค่ะลูก โอเคได้แล้ว เก่งมากๆเลย เอาตัดอีกค่ะ ระวังกรรไกรนะคะ เด็กๆ ใช่ไหม ต้องใช้แบบระมัดระวังนะคะ มันเป็นของมีคมใช่ไหมคะลูก นี่คะ อันนี้ไงคะลูก นี่ไงต้นนี้ค่ะ นี่ไง นี่ไงคะ โอเค อ้าว
น้องบีมบอก
อ่ะ ไม่ต้องน้องบีมน้องโซ่บอกเนี่ยนะคะ อ่ะ เนี่ย ลูกขา นี่ค่ะ เอาตัดค่ะ เก่งมากค่ะลูก ตัดไปให้หมดเลยนะ ดูสิ เงางาม งามมากเลย อ่ะ ตัดไปเลยค่ะลูกค่ะ
เดี๋ยวเก็บอันนี้หมดเต็มตะกร้าแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บใหม่
ได้ค่ะ เอาสิ
สวัสดีค่ะนี่คือที่เราเก็บมาได้ทั้งหมดแล้วก่อนที่จะรับประทานต้องล้างก่อน
จะต้องล้างก่อนใช่ไหมคะ แล้วนี่โซ่ได้ใส่สารเคมีอะไรไหมคะรวย
ไม่มีครับเป็นแค่แบบธรรมชาติ
อะไรนะคะ
ธรรมชาติ
อะไรนะ
ธรรมชา
ปลูกแบบธรรมชาติเหรอคะ
ติ
อ๋อ โอ้โห เยอะ เยอะไหมคะลูก เยอะไหม เยอะเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปล้างผักกันเนาะ รวย
แม่
ครับ
เนี่ยแล้วก็เอาอันนี้ล้างเลยนะ
ลดน้ำตรงนู้นตรงแปลงผักโอเค
แปรงค่ะ
เราเก็บเสร็จแล้วเราก็รดน้ำบำรุงเขาหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่เพื่อจะได้ออกใหม่แล้วเราจะก็จะเก็บใหม่
โอเค บ๊ายบายเพื่อนหน่อย จุ๊บจุ๊บ โอเค